เก็บเก็บ
เก็บผักลวกอีกก็จ้าพี่น้อง
เก็บผักอีกแล้ว
เนี่ยออกดอกอีกแล้วจ้าหมด กราบสวัสดีเด้อทุกคนสวัสดีตอนแรงๆโพดสวน
สวัสดียามแลงๆเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีเด้อครับ
เกือบหมูเกือบหมาเกือบเป็ดเกือบไก่ แล้วก็จะหาอาหารแรงอีกแล้วจ้าวันนี้เราจะกินลวกผักอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ผมทุกคน
บ่พอได้ขายดอกพี่น้องพอแต่ได้กินค่ะมันออกหลาย นะคะ
หมักถั่วก็ยัง
แต่ว่าคันเก็บไปขายนี่สิได้ขายอยู่
หมักถั่วก็ยังบ่ทันตำจักเทื่อหมักถั่วเจ้าของนะ
ถ้าสมมติ คันแม่นว่ามันออกพร้อมกันเมื่อน่ะสิพอได้ขายอยู่พี่น้องมีคนถามอยู่เด้อ
ไผถาม
พระเจ้าว่าอยากลองกิน ผักสีม่วงแถวบ้านเฮาบ่ค่อยบ่ค่อยกินได้กินกันเด้อพี่น้อง
ไผถาม ป่านนี้เราคือบ่เอาไปซะมีคนถาม
จ้าก็บอกเราอยู่
อ้าว
แน่นี่อันนี้คือแหนงมันนะพี่น้องมาเบิ่ง อันนี้คือแหนงมันนะ เพราะว่าเราเฮาเด็ดยอดมาออกไปแล้วมันจะแตกแหนงแบบนี้มันเนี้ย สามแหนงเลยนะ
เดี๋ยวนี้แหละคลิปคนจีนเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งเฮาติดคลิปของต่างประเทศนั่นคนจีนเขาเก็บ
อืม
เฮาเบิ่งคลิปแบบนี้แหละมันก็บ่ได้ออกเพื่อบาดเดียวคือกันมันออกแบบนี้คือกันเปียเปียบเลย เพราะว่าผัก ผักกาดสีม่วงนี่มันมันบ่ออกพร้อมกันคือผักกาดซ่อมธรรมดาเด้
อืม
มันออกแบบนี้คือกันพี่น้อง
มีจักแหนง
แล้วก็ แล้วก็บ่อวบคือกันแล้วก็เป็นแหนงคือกันนี่แหละ แบบเดียวกันเลยก็เขาไปเบิ่งนั่น
อันนี้คือแก่แหละโอ้ยเสียดาย
แต่ว่าเขาสิบ่ปล่อยให้มันยาวขนาดนี้เด้
นี่
เขาเก็บนั่นเออ
น่าผัดว่า
บัดของเพิ่นเพราะว่าปล่อยให้มันยาวแบบนี้นั่นเลยเด้ มันขึ้นยาวโพดมันก็สิแก่เด้ล่ะ
จริงๆแล้วซ้ำนี่นะเนาะ
อืมอันที่จริงน่ะบ่ต้องปล่อยมันขึ้นสูงยาวขนาดนี้
โอ้แต่ว่ามันเวลาไอ้เจ้า
เก็บแต่ละเทื่อก็เทื่อละมัดหั่นแหละพี่น้องเทื่อละมัดสองมัดอยู่
อืม
เมื่อคืนนี้นางก็เก็บไปใส่
ใส่แกงบ่ได้
บ่แซ่บ
ว้าวเขาก็กินได้อยู่
<laughs> มันบ่แซ่บ มันต้องมันต้องลองลวกผัดน้ำมันหอยเบิ่ง
เฮ็ดแม่นี่มาแรง
ผัดใส่หมูชิ้น
ผัดตอนนั้นผัดน้ำมันหอยเคย ยอด
ผัดใส่หมูชิ้น
แลกัน
ก็จะอร่อย
อืม
ยามและข้อยมักอากาศยามแลงพี่น้อง
มันจะเย็นเย็นนะ
แดดจักหน่อยเออ แดดส่องแบบจักหน่อยเด้อพี่น้อง
นี่ปล่อยให้มันยาวขึ้นอีกก่อน มาให้มันเสียยาว มันอยากอ่อนอยู่เด้อไปกินลวก
เอาโลดส่ำนั้นนั่นแหล้วเขากิน
มันจะกินบ่เบิด พอจะเอาแต่ตกมันมา
ยังมันสิกินบ่เบิด
มันจะกินไม่หมดนะไปลวกมันก็หลายตืบได้นี่นะ เอาแต่ซ้ำพ่อกินก็จะให้มันเลือพวกนี้มันแตกแหนงขึ้น มันแตกแหนงขึ้นเยอะ
ข่อยเบิ่งคลิปกับแบบเดียวกันนี่แหละพี่น้องอืม ต้นใหญ่แบบนี้ละต้นแบบใบได้หลายคือกันแหละบัดนี้มันมันก็สิออกดอกบ่พร้อมกันแบบนี้คือกัน ข้อยก็เลยบอกอ้าวมันคือคือกันเฮาโลดคิดว่าเอ้า
คันมันมันได้เก็บกินเฮิงๆน่ะ
<laughs> เออมันได้เก็บกินเรื่อยๆเด้
อ้อนะคอยสิไว้ คอยสิไว้วานปีหน้า
อืม มันได้เก็บกินเรื่อยๆ
เป็น เป็นไว้มันแตกแหนง
บ่มีไผสั่งบ่บ่มีไผสั่งให้น้าสาวข้อยแหน่บ่
โอ้ยน่ะสาวบ่อยาก
กำละห้าสิบเพราะว่ามันหายากเด้ผักอันนี้นั่น กำละห้าสิบกำใหญ่อยู่เด้อ
โอ้ยตัวนี้คือ
สั่งให้น้าสาวข้อยแบบว่า เพิ่นเพิ่มวิตามินอยู่ในโตเพื่อเอ่อเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นทอดมัน
อืม
ออเดอร์เข้ามาหลาย
ออเดอร์บ่
เออ <laughs> ให้น้าสาวข้อยลวกกินกับแจ่วแซ่บๆเนี่ยพี่น้องของเอื้อยบัวมันออกแล้วบ่ที่เราไปนำ นำเฮานะ
ยัง
ยังบ่ออกบ่
มันบ่เป็นงามบ่
ได้ยินเสียงหักบ่พี่น้องป๊อกป๊อก
มันได้หลายเด้อ
ป๊อก พอดีแหละสิถอน สิดึงเครือนี่ถอดเตียงถิ่มเลยนี่
ถอนแตกเบิด
เก็บเอาหมากที่มันยังเหลือน่ะเห็นอยู่ เพราะว่ามื้ออื่นเช้า
อืม
มื้ออื่นเช้าสิไปซื้อเอาในเออ หรือว่าไปเบิ่งใน ในหมากถั่วมื้อแลงนี่บ่มื้ออื่นเช้าก็จะได้ปลูก
อืม
เบิดแล้ว
ติดว่ะ
อืมตัวนี้แฮงแป๊บๆตัวนี้แฮงก้านใหญ่
แต่ว่ามันตัวนี้มันกำลังแตกนี่ห้าคันนี่หรอโอ้ย
เบิ่งแหน่พี่น้อง โอ้ย
อยากแก้แล้วเฮ้ย แก้ แก้อะไร นอนนอน
อีก อีกมื้ออื่นอีกสองมื้อนี่ก็ขึ้นเต็มอีกละ
อืมผมงามพ่อมันจ้ะ
บัดนานนี่หันงามนานนี่ฮะปลูกน่ะบัดนานต้นน่ะผัดบ่งามบ่เข้าใจเอ้าคือบ่เอาอันนั้นน่ะมันแก่ละ
แก่แล้ว
อันน้อยตัวนั้น
โอ้ยมันได้ลายเด้อจ้าคุณ
อืม
กำนี้ สามสิบบาทซื้อบ่ ซื้อบ่จ้าสามสิบบาท
โอ้ย กำละห้าสิบก็ยังบอกว่ากำละห้าสิบ้กำละสามสิบ
โอ ซื้อไปในในตลาดเนี่ยเขาซื้อ
ปี๊ดถ้าเป็นว่ากำละห้าสิบนี่ก็ก็พอเอาอยู่เลยพี่น้องกำใหญ่ๆ
ซื้อไปในตลาดเนี่ยเขาสิซื้ออยู่ไปแจ็คซาวบาทซาวบาทบาทนะ
<laughs> ลอง ลองลองถือสักมือบ่ลองถือลงไปกำหนึ่งแล้ว <laughs> แล้วก็ฟ้าพัก
มีซ้ำนี่บ่มีจำนวนจำกัด
เออ ไผอยากลองลองแล้วอย่าติดใจเด้อ
อืมเครือเครือเฮาก็ จะได้เก็บเลยค่ะบ่ทันได้ขวดขี้หมูขวดแตะบะเขือมาซักมาลังแรกเห็นพี่น้อง
อืม มะเขือเครือสมาโพดแท้ เบิ่งแหน่ อันนั้นก็คือ
เออมีก็
ต้นมะเขือ
หาเก็บพอหมู่มันอีกสองสามหมื่น
อืม
สองสามหมื่นก็ได้เก็บ
ต้นมะเขือก็งามคัก สิได้กินตอนใดต้นมะเขือนี่
โอ้ยตัวเอ้ยบวชแล้วเอาไปปลูกออกมาออกดอกแล้ว
หาว่า
เออ
บัดของเรามันคือมันคือบ่ออกซะ
นี่แหละนั่น หัวของเฮาเดินในคุ้มนี่มันจากลากเขาออกไปบ่งซ่าเด้
เอ้า บัดของเขาเอา บัดของเขา
ถ้าเอาไปบ่งไว้นะมันก็ง่ายไว้เออ
เอ้า บัดเราเอาไปนำหลังมันคือออกก่อน <laughs> เก็บหมักแตงเฮ้ยแล้วก็ดึงเครือมันถิ้ม
มันบ่ได้เอาแนวใส่
นางเอาขี้ เอ้ย นางเอาขี้หมู นางเอาน้ำขี้หมูมาหวดพี่น้อง
ยังมีอยู่ในหมากไง
หวดหวดหวด หวดเบิดทุกอย่างเลยนางหวด
เราจะทอนอันนี้ออกเลย
ถอนออกโลด
ถอนเครือแล้วเนาะ
เออ ถอนถิ่มเบิด
โอ้ยป้า
พี่น้อง อืม
เนี่ย
จนแก่
เป็นกระดุยอยู่
จนหน่วยแก่เฮ็ดกุยดุยอยู่ เป็นตาบ่อยาก เอาไปฝากน้าสาวบ่มื้ออื่น เอาไปฝากน้าสาวมื้ออื่นเฮ้ย เฮ็ดกุยดุยอยู่ ยังมีเสยเด้อพี่น้อง ยังมีหมากเสยไป อื้อก่อน ลื้อก่อน เพราะว่าเฮาสิเอา เอาหมากถั่วมาลงพี่น้อง เบิ่งแหน่ เฮ็ดกุมา เบิ่งแหน่
แตงก็เอาน้ำทุ่งนึง ผมมาปลูกไว้อีกแตงนี่ก็ ได้อยู่บัดนี้
หน้าหน้าหมักแตงจริงเอาหมักแตงจริงมาลงเนาะ
เออ
หมักแตงจริงหน้าใด ฮะ
โอ้มีเดือนพุธส่วนมากเขาปลูก
หมักแตงจริงอันใด
เออ
ยังมีหมากอยู่เด้อจ้าพี่น้องพูด
แต่ว่ามันต้อง
รอบสุดท้าย เขาจะได้ลง มันจะได้ทันกินข้าวลง แต่ว่าหมากน้อยก็ยังอยู่ แต่ว่าเฮาเลิกโคตรน้ำนี่พี่น้อง ข่อยเลิกโคตรน้ำหลายมื้อละ
คม
มันสิขมบ่จักนี่พี่น้อง
ป้านี่ก็ ใหญ่
ได้หลายหน่วยอยู่เด้อ ใส่พวกกินกับแจ่วกับป่นอยู่
จะไปเฮ็ดเครือปักบวบ
ข่อยสิใส่นั่นนำเด้เฮ้ย เอาว่างใส่อีนี่นะ อิหยังเขาเอิ้นถั่วพูนะ
เออ
เฮา เฮาว่างเป็นงาเดียวมาโหลดให้มันเลื่อยขึ้นมาพี่ อันนี้เอาถิ่มให้งัวเนาะ
เออ
เอาให้เบิด
เล็กมันก็ยัง
เอาไว้ให้ป้าจูนเราเมื่อมื้ออื่นถ้าเราแวะ ปักแตง ถ้าเฮาบ่กินนะ พอดีปลูกลงไปนี่งามโดดมันมีฝุ่นอยู่แล้วเนาะ <laughs> หมักถั่วนะ หมักถั่วหมักแตง แต่ว่าหมักแตงเขาสิลงบ่หลายรอบนี้
อย่าเด้อบัดนี้อย่าเอาปุ๋ยเอามาใส่เด้อ
บัดนี้ <laughs> เอาหูแหละ
แต่หมูนี่ก็งามแล้ว
เอาแต่ขี้หมูใส่พี่น้อง
นี่ฮะ นี่ลงโง่
พี่น้อง จ้ามีไงล้างหน่วยอยู่เด้อ หน่วย เฮ็ดสดนะครับ
แกงใส่หอยคือบ่าวน้ำเอาเห็นอยู่ ใส่
แกงใส่หอยนะเพิ่นว่า เพิ่นบอกว่า มันบ่ปากดอกเพิ่นว่าโอ้ยบ่ปาก
ขมหนามไปเดี๋ยวบ่เนี่ย ต้นเบลเลอร์เบลล่า
เออหน่วยนี่
เออ ยังหลงเหลืออยู่จ้า ยังหลงเหลือเหลือหรอ แต่ว่ามันคมเราไปจักซี่มึงด้วย
ชิมมัน
โอ้สร้างมันแมงเด้ ยังไม่ได้ล้างเลยอ่ะ
อาจจะ
ฮุบที่บอกนี่เลย
เอาเราสิบ่หายบ่
สิห้ายัง
เอาไปถิ่มสะดินเขาที่บ้านกินบ่
มางัวมามามันอยากมันก็กิน
งัวเทกับยังกิน ถิ่มให้งัวเทกินยันเขาว่า กินเขา
ที่เอาพูดจ้ะ
ปลูกผักยังสิถิ่มสะดินเขาที่ว่า
งานนี่บ่งามเห็นแล้วก็บ่งามพี่น้องเอ้ย มาดอกจิริจัดลัด
งัวมันกินแบบนี้
ก็ยังแซ่บอยู่นะไม่ได้หืนไม่ได้ขม เหลือเปล่าเอาเอาหมกทั่วไม่ใช่
ปลูกถ้าเป็นว่ามาปลูกลูกไม้ก็สิงามอยู่เพราะว่ามีทั้งฝุ่นปุ๋ย
อืม
ทั้งฝุ่นนี่นะ งูอ่ะ
ไว้โล่งเดี๋ยวบัดนี้เอาอันนี้ออก อืมเสียงหยำพี่น้อง เคี้ยวน่าอร่อยไหมคะ
เฮ็ดแก้วหมักเล่นบ่มื้อแลง
เล่นสาย
อยู่ได้
พี่ตู่ฮะ อืมจีเจ้ามาเล่นจะแซ่บไหมลกออกเลย
อันนี้มันคือหยัง
ต้นหญ้าออกแล้ว
ต้นผักเสียนบ่
ฮึฮึ เอาเนี่ยกี่หมูมาหวดได้พี่น้องเลย หอมปอบไม่สิเร่งให้มันหอดมือท่านมืองานกับผักซี
อยากกินผักแกบ่
ผักอันนี้ก็ดีแหละได้สามแถวนี่
แต่ว่าแต่ว่าต้นหมัก อีนั่นนะ ต้นหมักหุ่งนั่นนะ
อืม
ร้อนๆอยู่
นี่นี่เรามาโหยไว้ ว่าหอมก็ได้ลงหัวหมดแล้วบันมือเอ้ยเนี่ย ลงหัวหมดเลยเด้อจ้าหัวสงะสงะอยู่ห้องตุ้ยตุ้ยเพราะบ่เป็นหัว มันก็เลยผัดเป็นหัวสงะสงะอยู่บนนี้ นี่ก็ใหญ่แล้วตัวนี้ก็ เป็นหัวหมดแล้วจ้า อืมครับออกนะก็ผักคมน้ำนะ ในน้องนะแห้งก็เต็มอยู่
ไปซับนี่น้องบ่
บ่ กันเป็ดไก่ให้มันหกไว้อยู่หันแหละ
ฮะ อ๋อสิซับแต่หมองเอา
เออทับแต่ทางในนี่ออก
หมองเอาเขา
นี่ก็อีกสองสามวันเก็บได้อีกพี่น้องกำลังขึ้น บริเก็บเบิดจ้ายอดมันน้อยก่อน
แต่ว่ามาเล่นนะมันสิสุกตอนไหน
เออมันมันบอกคือนี่พอสิพอดีมืองานนี่ข่อยว่า
เนี่ย
มืองานนี่เขาสิได้เก็บอยู่
สับ
เอาขี้หมูใส่บักเขือพี่น้องแล้วก็ต้นกล้วย
มะเขือน่ะงามงามแต่ว่าเก็บมันสิเป็นหมาเจ้าของ
เป็นมันเริ่มขึ้นแล้วนะมันก็เป็น นี่คือนะนี่มันแตกง่าออกแล้วเอ้ยบัวน่ะก็ต้นซ้ำนี่แล้วหักเป็นดอกแล้วของเราน่ะ
ของเราน่ะบ่ว่ามักแตงมักถั่ว
อืม
เป็นดอก
บักแตงแค่ <laughs> มันเป็นบักแตงแค่ มองนี่นะมองเอาสายยางเข้ามามันบ่ถึง
มันเอาเขาจังไดกับมันติดมันมีแต่น้ำอีนี่
ผักขมน้ำแล้วก็ขึ้น มันขี้มูในเสือนี่เด้ หุยห้อยอยู่ เขียวอื้อขึ้นแต่ว่าบักพริกคอยเนี่ยโอ้ย ต้นหนึ่งสองต้นนี่เด้เฮ้ยจะว่ามันบ่เป็นดอกบ่
เป็นหรอบ่
นี่
ใส่
นี่
อืมเป็นดอกแล้วใกล้สิได้กินแล้ว
ดอกแล้วจ้า มะเขือมาใส่นี่ก็แตกพุ่มขึ้นแล้วบัดนี้โอ้ยเอาอันขี้หมูมาใส่ ซับออกเลย เสียมกับบ่เข่า เอาน้ำขี้หมูมาหยอดใส่ได้นี่พี่น้องเอ้ยต้นกล้วยนี่ก็ งามก็ห้องซุ่มเบาเจทั้งพุ่นอยู่ดอก เฮาได้หดน้ำได้ครับบ่ได้หดน้ำ
โอ้ย
เสียมกับบ่เข่า
จักมันเกิดเนาะ
วันนี้เราก็จะไปลวกผักกินนี่แหละจ้าพี่น้องค่ะ
อยากกินแจ่วหมักเล่นมื้อนี้สิเฮ็ดแจ่วหมักเล่นก่อนจักมีบ่
อาหารแรงเฮา เล่นตัวฮักซื้อมาน่ะดิ ใจดำแท้นอพวกทีมงานกัน ฮอดบ้านกลางป่าแล้วจ้า บอกว่าหัน ให้ทายอันนั้นมาให้เบิ่งเนี่ยได้ป่าละ
มื้ออื่นเพิ่นก็คือสิดูดน้องเนาะ
เพิ่นก็สิสูบน้องน่ะสิสูบมื้ออื่นนี่แหละเพราะว่าเพิ่นกับฟ้าวเด้ บอกเออบอกนะเพิ่นกับฟ้าวน้ำหัวน้ำสวนเพิ่นเป็นห่วงเนาะ
ไปก็ไปฟ้าว
อืม ปีนี้ก็ไปแบบไม่ได้ครบนะจ๊ะพี่ใหญ่ไม่ได้ไป <laughs> แบบว่านั่งรถโอ้ยเพิ่นหัวพับหัวแผบ แต่ว่าปีนี้นะใครแต่ว่าหนทางทางเขาบ้านเพิ่นมันใครกว่าเก่าเด้พี่น้องมันดีกว่าเก่า เพราะว่าบ้านบ่าวน้ำเขาเจ้าอันนั้นเกตถนนหนทางเขาเจ้าคูนขึ้นแบบสูงๆนะ ทางมันดีแต่ทางเขาตอนไปปีแรกโอ้ยลุกคุกคักแฮง ปีนี้ก็โอเค มื้ออื่นก็สิได้ลงไปแจกโอ้ย สิได้บอกนางอยู่ มื้ออื่นเนี่ยเขาอาจสิส่งสการเพราะว่ามีคนในบ้านเนี่ยเสียพี่น้องเอ้ย แบบหัวใจล้มเหลวนี่แหละเกี่ยวกับหัวใจเกี่ยวกับเส้นเลือดในสมองนี่แหละเพราะว่าคนเนี่ยดีๆอยู่คนเดี อายุก็รุ่นราวคราวเดียวก็เจซีนี่แหละ ผู้ชายค่ะ กำลังเฮ็ดกำลังสร้าง ความตายแควนคอสะบัดย่างอะไรได้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อนาคตแนมบ่เห็นอะไรบ่ฮู้ไปเมื่อใด อยู่ย่างอยู่ยงยงมือก้อนกันยังมาเฮ็ดอันหนทางน้ำเขาอยู่ เฮ็ดถนนคอนกรีตนี่นะ มือนี้ผัดว่า ตายลูกกันยังน้อยๆพี่น้องเอ้ย
ไหลตายบ่
เออคันภาษาบ้านเฮาว่าก็ว่านอนไหลตายที่จริงมันก็คันเว้าในการแพทย์เขาเจ้าเนาะวิทยาศาสตร์ก็สิประมาณหัวใจหัวใจล้มเหลวเส้นเลือดในสมองแตกก็ประมาณนี้แหละ
คนนอนโกนนั่นแหละ นอนโกนแล้วก็โกนไปเลย
เนี่ยโรคอันนี้มันเนาะอีกอย่างก็เป็นกรรมพันธุ์แม่นะกับแม่ของเธอนะกับนอนไปเลยเนาะนี่แหละแบบว่ารับไปเลยแต่ว่าพ่อพ่อเพิ่นนี่นะตอนแรกนะแม่ของผู้เสียนี่นะเป็นน้องสาวได้เฮ้ยน้องสาวมันนี่นะนั่นเมียตายแล้วมาเอาเอื้อยอีกต่อนะเอื้อยน้องคิงๆนี่ได้แต่ว่าเมียเมียเมียน่ะก็ตายมาทั้งสองแล้วพี่น้องเอ้ยเอาทั้งเอื้อยทั้งอ้องเด้เราเป็นความสั่งเสียของเมียหรือว่ายังไง <laughs> ให้เอาเอื้อยโอ้ให้เอาเออให้เอาเอื้อยตอนแรกน่ะเป็นน้องเคยต่อมาผัดได้กับป้าต่อได้ลูกอีกสองคนพอดีเป็นสามสับสับจ้ะจ้ะเดี๋ยวพี่น้องถ้าเขาจะไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็แล้วกันจ้ามื้อนี้ก็สิลวกผักจ้ำแจ่วนั่นแหละค่ะคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องสองผัวเมียหาอยู่หากินเด้อพี่น้องเด้อตามคลิปหน้าก็แล้วกันเด้อจ้าสวัสดีพี่น้อง